วิธีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆสำหรับผู้ให้บริการ Logistic ผ่านแอปพลิเคชัน Recycle Market วิธีการใช้งานเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะคือการรับและส่งขยะค่ะ พอเราเข้ามาหน้าแรกก็จะเห็นเป็นงานที่แจ้งเตือนขึ้น ซึ่งเป็นงานที่เราสามารถรับงานได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีมากกว่า1งาน เราก็คลิกเลือกงานที่เราต้องการจะไปได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้เรากดเลือกรถเพื่อเลือกรถที่จะใช้ในการขนส่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขับรถไปตามจุดรับขยะได้เลยค่ะ พอเราขับไปถึงจุดรับขยะแล้วนะคะ ให้คลิกที่จุดจอดรถ เพื่อแจ้งให้ผู้ที่จะนำขยะมาให้เราทราบว่าเราถึงแล้วค่ะ จากนั้นทางแอปนะคะก็จะให้คนขับอัปเดตรูปภาพหน้างานต่างๆ เมื่อถ่ายรูปอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดจุดรับสินค้า เท่านี้ก็จะเสร็จสำหรับการเข้ารับขยะแล้วค่ะ พอเราจะออกจากจุดรับเพื่อนำขยะไปส่งปลายทาง ระบบก็จะให้เรากดที่ปุ่มออกจากจุดรับสินค้า เพื่อแจ้งให้ทางผู้รับขยะปลายทางทราบว่าเรากำลังออกจากจุดรับและกำลังเดินทางไปส่งขยะแล้วนั่นเองค่ะ และเมื่อเราถึงที่หมายในการส่งขยะ ทางแอปก็จะให้อัปเดตรูปภาพขยะที่ไปถึงปลายทางค่ะ พออัปโหลดเสร็จแล้วให้กดจุดส่งสินค้า จากนั้นระบบจะให้ผู้ส่งและผู้รับเซ็นลายเซ็นเพื่อยืนยันว่าการขนส่งเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันต่อมาคือการเพิ่มประเภทรถนะคะ โดยเราสามารถเพิ่มประเภทรถสำหรับขนส่งขยะได้มากกว่า 1 ประเภท เพื่อใช้เข้ารับขยะตามความเหมาะสมค่ะ ให้เราไปที่รถ แล้วกดเครื่องหมายบวก เลือกประเภทรถ พร้อมกรอกป้ายทะเบียน หากมีรูปภาพให้ใส่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดสร้างค่ะ ตรงหน้าแรกของรถก็จะมีรถคันใหม่ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราอยากจะแก้ไขหรือว่าลบทิ้งให้ปัดซ้ายที่รถคันนั้นๆค่ะ โดยการกดอัปเดตเพื่อแก้ไขข้อมูล หรือกดลบเพื่อลบทิ้งค่ะ ฟังก์ชันต่อมาคือฟังก์ชันใบอนุญาตนะคะ กดเข้ามาที่ใบอนุญาตจะเห็นรายการใบอนุญาตต่างๆ ที่ทางแอปจะให้ผู้ใช้งานอัปโหลดเข้าระบบค่ะ ผู้ใช้งานก็แค่กดเข้าไปในแต่ละหัวข้อแล้วใส่ข้อมูลต่างๆ ได้เลยค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายคือการใส่ราคาขนส่งนะคะ ให้กดไปที่เมนู จากนั้นไปที่ราคาขนส่ง เราจะเห็นประเภทรถที่เราได้เพิ่มไว้ขึ้นมาในหน้านี้พร้อมกับราคามาตรฐานที่ทางระบบตั้งไว้ค่ะ ซึ่งราคาค่าขนส่งของเราสามารถแก้ไขได้นะคะ ให้ปัดซ้ายแล้วกดอัปเดตค่ะ เราจะเห็นว่ามีค่าบริการ 2 ประเภทก็คือ 1. ค่าบริการเริ่มต้น หมายถึงค่าบริการขั้นต่ำที่ลูกค้าต้องจ่ายให้คนขับในกรณีที่ค่าขนส่งที่คิดตามระยะทางต่ำกว่าค่าบริการเริ่มต้น 2. ค่าบริการที่คิดตามระยะทางค่ะ ปรับแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วกดอัปเดตเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ